สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ดอกบัวฉันจะพาไปไหว้พระ ดอกมะลิฉันจะพาไปไหว้แม่ ดอกมะเขือฉันจะพาไปไหว้ครู ถ้าดอกไม้รู้หนูเป็นเด็กดี ดอกไม้รู้หนูเป็นเด็กดี เป็นไงคะ สนุกไหมคะเด็กๆ
อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ สีน้ำและพู่กัน กระดาษ จานสี
วันนี้คุณครูเตรียมสีมาทั้งหมด 6 สีนะคะ เรารู้จักสีกันเลยค่ะ สีเขียว green สีน้ำเงิน blue สีเหลือง yellow สีขาว white สีแดง red สีดำ black เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอันนี้มันคือส้อม ส้อมนี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการรับประทานอาหาร แต่วันนี้คุณครูไม่ได้นำส้อมมาใช้สำหรับรับประทานอาหาร คุณครูจะนำมาทำเป็นอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพด้วยสีน้ำจากส้อมนั่นเองค่ะ จุ่มสีที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ จุ่มลงไปเลย เสร็จแล้วจะได้สีแบบนี้นะคะ พิมพ์ลงไปในกระดาษที่เราเตรียมไว้ ต่อไปคุณครูจะใช้สีชมพู กดเหมือนเดิม พิมพ์ลงไปค่ะ พิมพ์แล้วก็กดให้เกิดเป็นภาพนี้นะคะ จะพิมพ์ไปตรงนี้อีก พิมพ์ให้เกิดภาพให้สวยงาม นะคะ เกิดภาพสวยงามแล้วเด็กๆคิดไหมคะว่า ลองจินตนาการดูสิคะว่าคุณครูทำอะไรเอ่ย ดูสิคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า คุณครูเนี่ยเอาส้อมมาพิมพ์ภาพลงไปในกระดาษ เป็นรูปอะไรเอ่ย ดูสิคะ สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้เราได้อย่างนี้แล้วคุณครูจะเอามา ตกแต่งดูสิคะ โดยคุณครูจะใช้สีเขียว ตกแต่งเป็นอะไรเด็กๆดูสิคะ พอจะคิดออกหรือยังคะ ว่าคุณครู ทำเป็นรูปอะไรเอ่ย ดูสิคะ แล้วก็มีกลีบเลี้ยง สีเขียวนี่ไงคะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันคืออะไร ดอกไม้นั่นเอง สวยงามไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ของคุณครู สวยงามมากเลยหลากสีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ของคุณครู สวยไหมคะ กิจกรรมนี้เด็กๆสามารถลองฝึกทำกับผู้ปกครองได้นะคะ เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็เสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ครู และสวนดอกไม้ของคุณครู ขอลาไปก่อนนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ